โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Granny vr นะครับ หลายคนคงเคยคงเคยเห็นเคยเล่นเกมนี้แล้วแหละ Granny vr อ่าฮะ ในเครื่อง Android ใช่ไหม ผมก็เคยดู แต่ว่าไม่เคยเล่นนะ เคยดูแล้วก็ดูไม่จบด้วยเพราะว่า ไอ้เหี้ยยาย ยายโคตรน่ากลัวเลย แล้วทีเนี้ยเกม Granny เนี่ย มันก็มาลงในเครื่อง vr ของตัว Oculus นะครับ แล้วทีนี้ผมก็ได้ลองโหลดมาแล้ว ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ไม่รู้ด้วยว่ามันต้องเล่นยังไงบ้าง โอเค ไปลองดูกันว่า มันจะน่ากลัวแค่ไหน เงียบๆไว้ ยายได้ยินทุกอย่าง ท่องเอาไว้ในใจว่าถ้าเกิดทำของตกเนี่ย จะทำให้เกิดเสียง กดปุ่ม trigger เพื่อใช้ไอเทมในมือ ง้างกับดักมีเหรอ เพื่อให้หลุดพ้นจากกับดัก Hide under the bed ซ่อนใต้เตียงโดยนั่งย่อลงแล้วก็เดินเข้าไปซ่อนข้างใต้นั้น You have five days มีเวลาแค่ห้าวัน ใช้หูฟังเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่น ออกไปจากที่นี่ เรามีเวลาแค่ห้าวันเท่านั้น ของที่เราต้องใช้อยู่ในบ้านนี้แล้ว และต้องเงียบ ยายได้ยินทุกอย่าง และยายบ้าคลั่งมาก โอเค ขอให้โชคดี โอเค นี่ก็เป็นตาแรกของผมนะครับ ที่ได้เล่นเกม Granny เราเข้าไปดูเลย Continue วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเริ่มแล้วเฮียซ่อนใต้เตียงเหรอ ซ่อนไงวะ อ๋อ มุด มุดมางี้เลยบอก เฮ้ย ผมต้องนอนไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยเสียงน่ากลัวสัสเฮ้ย เฮ้ย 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 วิ่ง วิ่งดิ วิ่ง วิ่ง วิ่งซ่อนซ่อนซ่อน ซ่อน ซ่อนก่อน ซ่อนก่อน ยายจ๋า ตอนนี้ผมหมอบอยู่ ยายจะมาไหม เฮ้ย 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 ยาย ถ้าเกิดผมโผล่หัวไป ไอ้เหี้ยน่ากลัว ยายเห็นไหม ยายไม่เห็น อย่าหันมา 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 เห็นไหม เห็นเปล่า อย่าหันมา อย่ามายุ่งกับกู ไปไหนก็ไป ไป เห็นป่ะเห็นแขนผมไหมยายเห็นป่ะ ไปดิ ไป เอาไปเถอะยาย เอาไป ผมจะออกได้ไหมเนี่ย ยายจ๋า ออกไป ทำไมยายหันมายายเห็นเหรอ ยายเห็นหนูด้วยเหรอ ขอทะลุเตียงไปดูดิ เห็นเปล่าเห็นเปล่า เห็นเปล่า ไม่เห็นนะสิเฮ้ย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 อย่าเดินมาอย่า ไป ไป ต้องหาทางออกจากบ้านภายในห้าวัน ไป ไป อันนี้ก็ไปไป ไปแล้ว ผมคลานออกได้ไหมเนี่ย อย่าเสียงดัง หมา ที่โต๊ะล้ม เฮ้ยเชี่ยยายมา ยายวิ่งอย่างไวเลย ยาย ยายจ๋า ไป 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 ยายโรคจิต อย่ามายุ่งกับผม ผมคานก่อน หยิบของได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย แต่กันนี่มีอะไรไหมไม่มี เฮ้ย เรียกยายมาก่อน ยาย ยาย ยายเว้ยยาย ยายเว้ย ได้ยินเปล่า ได้ยินแล้วมา ยาย มาดิยายมาเปล่ามาเปล่ามาเปล่ายาย อืม เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยยายมาจริง อย่านะ อย่านะยาย ไป ไป แต่ไหนก็ไป ถ้าเราออกไปจะเป็นอะไรไหม ลองดูไหมลองดู สู้ เฮ้ย เฮ้ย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 อย่าตาตาย